ข้าวจ้าวนาปรังครับผม เอาข้าวจ้าวนาปรังมาให้พี่น้องเบิ่ง ปีนี้ลองทดลองเอาข้าวจ้าวนาปรัง หอมมิ่งขวัญ มาใส่เป็นนาปีลองเบิ่งมันสิได้ผลส่ำใดครับ เพราะว่ามันหล้าก็เลยเอาข้าวจ้าวนาปรังมาลองใส่เบิ่ง ก็ถือว่าหล้าครับ นี่ลงมือหว่าน เดือนกรกฎาคม วันที่ 6 ครับ ก็ถือว่าหล้าอยู่ ก็เลยเอาข้าวจ้าวนาปรังมาใส่ ย้านว่าเอาข้าวนาปีมาใส่แล้วมันสิบ่ทัน มันสิหล้าเกินไปครับ ก็สวยงามครับผม สวยงามอยู่ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันฮู้ เพราะว่าบ่เคยใส่ข้าวนาปรัง ปีนี้เพิ่งหัวก็เริ่มหัดทดลองใส่เบิ่ง คันได้ผลดีก็ปีหน้าก็จั่งว่ากันใหม่ครับผม ข้าวจ้าวนาปรัง หอมมิ่งขวัญครับ เพิ่นให้ฉายาว่ามะลินาปรังว่าซั่นครับผม ว่ามันกินแซ่บคล้ายๆ กับข้าวหอมมะลิบ้านเฮาครับผม แต่ว่ามันก็สิบ่ส่ำมะลิดอกติครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวนาปรังครับผม จักส่ำใดก็ได้ลองชิมเบิ่งปีนี้ครับ เป็นจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งครับผม